ใครมีเพื่อนเกิดวันเสาร์ ยกมือขึ้น ยอมรับมาเถอะว่า แวบแรกที่คุณเห็นหน้ามัน คุณคิดในใจว่า ไอ้นี่ดุจังวะ หรือหน้าตึงเหมือนโกรธใครมา 10 ชาติ ใช่ไหม แถมคนยังชอบเมาท์ว่าคนวันเสาร์เนี่ย ขี้งกตัวพ่อ เครียดเก่ง แบกโลกเก่ง แถมเจ้าคิดเจ้าแค้น จำแม่นยิ่งกว่าฮาร์ดดิสก์ ใครทำอะไรไว้ จดบัญชีหนังหมาหมด ผิดครับ คดีพลิก รู้ไหมว่าไอ้ที่เห็นหน้านิ่งๆ เนี่ย ข้างในเปราะบางที่สุดใน 7 วัน เห็นแข็งๆ แบบนี้แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยมากนะจะบอกให้ และที่ว่างเนี่ยเขางกกับตัวเองครับ เสื้อผ้าเก่าๆ ใส่ซ้ำๆ ไม่ซื้อหรอก แต่กับแฟนหรือครอบครัว เท่าไหร่เท่ากัน คนวันเสาร์คือนักรักผู้เสียสละ ยอมอดเพื่อให้คนที่รักอิ่ม ซึ้งยัง รู้อย่างนี้แล้ว รีบไปกอดคนวันเสาร์ข้างๆ คุณเลย ใครมีแฟนวันเสาร์ เม้นอวดหน่อยว่านางน่ารักยังไง ส่วนใครดันเกิดวันเสาร์ มาแสดงตัวด่วน